ดังนั้นตอนหายใจหลอดอะไรจะปิด หลอดอาหารปิดหลอดอะไรเปิด
อารมณ์
อ่าเริ่มงงแล้วสิ <laughs> ดังนั้นเวลากินข้าวถ้าพูดอีฝาปิดกล่องเสียงมันจะแวบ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 แบบนี้ดังนั้นอาหารมันจะหล่นไปที่หลอด เอาเริ่มงงแล้ว ตอนกินข้าวอาหารจะลงไปในหลอดอาหารแต่พอพูดปั๊บอาหารมันจะกระเด็นไปที่หลอด หลอดลมดังนั้น อาหารมันมีโอกาสติด
คอ ติดอารมณ์
ติดหลอดลม เนาะ เนาะเราก็พูดคำศัพท์อยู่แค่นี้เนาะ ดังนั้นเมื่อมีลมลมก็เลยผลักอะไรออก อาหารออกทำให้เราไอเรา สำลักทำให้เราจาม โอเค ดังนั้นกินข้าวห้ามพูดกลืนน้ำลายหายใจไม่ได้หนูสังเกตว่าถ้าหนูกินอะไรเยอะๆเยอะๆแล้วหนูไม่หายใจลูกพอกิน อย่างนี้ บางทีมีการพูดแซวกันว่าว่าเฮ้ยค่อยๆกิน หายใจหน่อยแปลว่าอะไร เธอนันสต็อป นะครับโอเคนะเรียบร้อยนะครับทีนี้เด็กๆลูกพอพูดถึงภูมิคุ้มกันเนี่ยออกข้อสอบแน่นอนจ้ะ ข้อสอบสมัยก่อนจะถามเรื่องของการตรวจ เอ ที เค Antigen Test Kit ตรวจปุ๊บขึ้นสองขีดน้ำตาไหลแล้วลูก เราต้องไปตรวจย้ำ โดยการทำอะไรลูก กอไก่ ทำอะไร การตรวจเพื่อทำให้ปริมาณนั้นน่ะเป็นการรีเช็คจริงๆว่ามันมีเชื้อนั้นจริงๆสมมติพูดง่ายๆสมมติมีเชื้อห้าตัว มันอาจจะทำให้เกิดแถบลางๆไม่แน่ใจ แต่เราบอกว่า ถ้าอยากได้ผลชัดๆต้องมีหนึ่งร้อยตัวแปลว่าเหมือนเราต้องไปถ่ายเอกสารเพิ่มใช่ไหม การถ่ายเอกสารทางแนววิชาชีวะเราเรียกว่าการทำ อะไรนะ